สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
สวัสดีทุกท่านครับ
คลิปนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องที่หลายๆ คนให้ความสนใจนะคะ นั่นก็คือ สิบ ความฝันนำโชคของคนราศีกรกฎนั่นเองค่ะ ความฝันก็เป็นอะไรที่มีแนวโน้มที่จะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าโชคใหญ่กำลังจะมาถึงนะคะ
ครับ ราศีกรกฎเป็นราศีธาตุน้ำนะครับ คนที่เกิดในราศีนี้จะมีความรู้สึกที่ละเอียดอ่อนและให้ความสำคัญกับครอบครัว โดยที่ความฝันของคนราศีกรกฎก็มักจะสะท้อนตัวตนและโชคชะตาออกมาได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ
งั้นมาเริ่มที่ความฝันแรกกันเลยนะคะ
ความฝันแรกคือฝันเห็นบ้านครับ ความฝันนี้จะนำมาซึ่งโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับที่อยู่อาศัย คนราศีกรกฎมีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์ เป็นอะไรที่มีขนาดใหญ่ทำให้ชีวิตมีความสุขความมั่นคง ชื่นมื่นสมหวังต่อไปในระยะยาวครับ
เป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะคะ และความฝันที่สองล่ะคะ
ครับ ความฝันที่สองคือฝันเห็นคนในครอบครัว ฝันเห็นการรวมตัวของสมาชิกในครอบครัวครับ ความฝันในลักษณะนี้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นของคนราศีกรกฎที่มีต่อคนในครอบครัว และยังบ่งบอกถึงโชคลาภที่จะได้จากญาติพี่น้อง จากญาติผู้ใหญ่ หรือจากลูกจากหลานอีกด้วยครับ
ค่ะ ความฝันต่อไปล่ะคะ
ความฝันต่อไปเป็นความฝันที่สามคือฝันเห็นสัตว์เลี้ยงครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหรือสัตว์เลี้ยงชนิดอื่นๆ การฝันเห็นสัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะในคนที่เกิดราศีกรกฎ ซึ่งเป็นราศีที่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับอารมณ์และการใส่ใจดูแล มักจะมีความหมายที่สะท้อนถึงโชคที่จะส่งผลต่อการเติบโตในด้านการเงิน และสภาพความเป็นอยู่ของชีวิตครับ
ซึ่งหมายถึงการที่จะได้รับโชคด้วยการได้รับความรักและการดูแลที่ดีจากคนรอบข้างด้วยไหมคะ ชีวิตความเป็นอยู่ก็จะดีขึ้น
ใช่ครับ เป็นความฝันที่ดีนะครับ
ถัดไปความฝันที่สี่เป็นความฝันแบบไหนคะ
ฝันเห็นดวงจันทร์ครับ ยิ่งเป็นพระจันทร์เต็มดวงยิ่งดีนะครับ ดาวจันทร์ในทางโหราศาสตร์เป็นดาวเจ้าเรือนราศีของราศีกรกฎ การฝันเห็นดวงจันทร์มักจะเกี่ยวข้องกับอารมณ์และความรู้สึกที่อยู่ภายใน โดยเฉพาะความเปลี่ยนแปลงภายในจิตใจครับ การฝันเห็นดวงจันทร์สามารถหมายถึงการได้รับการปลดปล่อยจากความเครียด หรือปัญหาที่คุณกังวลมานานครับซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเบาสบายและสดชื่นขึ้น ซึ่งนี่อาจจะเป็นช่วงเวลาที่โชคดีกำลังจะมาถึง เนื่องจากคุณสามารถปล่อยวางสิ่งที่ไม่ดีต่างๆ และพร้อมเปิดรับสิ่งดีๆให้เข้ามาในชีวิตครับ
น่าสนใจนะคะ เป็นสัญญาณของการเปิดรับสิ่งใหม่ในชีวิต ถัดไปเป็นความฝันที่ห้าค่ะ
ความฝันที่ห้าคือการฝันเห็นเด็กทารกครับ เด็กทารกสื่อถึงการเติบโตและความเจริญรุ่งเรืองของมวลมนุษยชาติการฝันในลักษณะนี้บ่งบอกว่าชาวราศีกรกฎกำลังจะได้โชคได้ลาภที่ทำให้ตนเองมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ ถัดไปความฝันที่หกนะคะ
ฝันเห็นทะเลครับ คนราศีกรกฎมีความเชื่อมโยงกับธาตุน้ำซึ่งหมายถึงอารมณ์และการไหลเวียนของพลังงานครับ การฝันเห็นทะเลที่สงบหรือทะเลที่มีคลื่นที่มีความนุ่มนวลเป็นสัญญาณของโชคดีในด้านความคิดสร้างสรรค์ หรือด้านการเงินที่มาจากการตัดสินใจที่ดีครับ การฝันแบบนี้จะบ่งบอกถึงการได้รับโชคลาภจากการใช้สติและการคิดอย่างรอบคอบครับ
เป็นพลังงานที่ไหลเวียนอย่างสงบ น่าสนใจดีนะคะ
ครับ แต่ฝันเห็นภูเขาก็นำมาซึ่งโชคดีได้เหมือนกันนะครับ คนราศีกรกฎมีดาวจันทร์เป็นดาวเจ้าเรือนราศี ดาวจันทร์เป็นดาวธาตุดินครับ การฝันเห็นภูเขาบ่งบอกถึงการจะได้โชคได้ลาภ ได้ทรัพย์สินแก้วแหวนเงินทองที่นำมาซึ่งความมั่นคงของชีวิต ทำให้ชีวิตมีความหนักแน่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นครับ
ต่อไปความฝันที่แปดค่ะ
ฝันเห็นปูครับ ปูมีการป้องกันตัวเองจากอันตรายด้วยเปลือกแข็ง มีการสร้างเกราะป้องกัน การฝันเห็นปูจะบ่งบอกถึงการได้รับโชคในด้านการเงินจากสิ่งที่คุณลงทุนมาในอดีต อะไรอะไรที่เก็บสะสมมาไว้ในบ้านหรือที่อยู่อาศัย จะมีราคาค่างวดขึ้นมาครับ ได้โชคลาภเป็นผลตอบแทนจากความพยายามที่ผ่านมาครับ
ซึ่งปูนี่ก็เป็นสัญลักษณ์ของคนราศีกรกฎด้วยใช่ไหมคะ ต่อไปความฝันที่เก้าค่ะ
ความฝันที่เก้า ฝันเห็นขนมจีนครับ ขนมจีนเป็นอาหารมงคลมาตั้งแต่โบราณ สื่อถึงความยืนยาวไม่ขาดตอน และมักจะทำกินทำเลี้ยงกันในโอกาสต่างๆครับ การฝันเห็นขนมจีนจึงบ่งบอกถึงการมีโชคในด้านสุขภาพ มีเกณฑ์ที่ปัญหาสุขภาพในเรื่องต่างๆจะลดน้อยหรือเบาบางจนหายไปได้ครับ
ค่ะ ถัดไปความฝันที่สิบค่ะ
ความฝันที่สิบ ฝันเห็นผลไม้ครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้วย เป็นมะม่วง หรือเป็นส้ม การฝันเห็นผลไม้นี้บ่งบอกว่าคนราศีกรกฎกำลังจะได้รับอะไรตอบแทนจากการทำงานหนักครับ เป็นโชคที่จะได้มาหลังจากการพยายามทำอะไรบางอย่าง ความพยายามนั้นกำลังจะส่งผลตอบแทนแล้วครับ
ค่ะ เป็นช่วงเวลาที่จะได้เก็บเกี่ยวแล้วนะคะ เอาละค่ะ เป็นความเชื่อเฉพาะบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ แล้วพบกับการทำนายฝันสำหรับคนราศีอื่นๆกันได้อีกนะคะ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ